สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้กับรายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ อนาคตบอลลงดอร์คนต่อไป ขนาดนั้นเลยเหรอ ส่วนตัวผมเด็กบาซ่านี่โคตรชอบครับฤดูกาลนี้มาโชว์ฟอร์มได้โคตรดีใครที่เป็นเด็กบาซ่าคอมเมนต์กันมาดูหน่อยแล้วส่วนใหญ่ก็ที่มาดูคลิปนี้น่าจะเป็นเด็กบาซ่าหรือว่าหลายคนที่เปิดได้ Raphinha ล่างนี้นะครับ Raphinha ล่างเทพล่างโรนโดอาร์นายเข้าสิงล่างโรนัลดินโญ่ไม่มีแล้วนะสำหรับใครที่มาบอก Raphinha ผมเป็นบราซิลเก๋บราซิลจีนดงจีนแดงนะโอ้โหเดี๋ยวนี้นี่คือ top form โชว์ฟอร์มได้โคตรดีต้องมารอดูว่าฤดูกาลนี้แกจะพาบาซ่าไปถึง ฝั่งฝันหรือว่าเส้นชัยได้หรือเปล่านะครับเมื่อวันไหนที่แบบชอบ Raphinha ในคลิปนี้คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ โดย Raphinha ร่างนี้นะครับจะมาในร่าง Player of the Week ร่าง boost นะครับ boost เขียวนะครับไม่รู้ว่าเป็นร่างแรกหรือเปล่าที่ boost นะแต่ร่าง Player of the Week ก็มาบ่อยใช้ได้นะหลังๆนี่แกก็เริ่มโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วนะแล้วตอนนี้เปลี่ยนโค้ชใหม่มานี่คือโชว์ฟอร์มได้ โค้ชพ่อคุณแม่ดีนะครับสำหรับ Raphinha นะครับผม มาดูกันก่อนเลยครับ Raphinha ร่างนี้ Raphinha ร่างนี้นะครับจะมีส่วนสูงอยู่ที่176เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก27อายุ27นะครับน้ำหนัก68ถนัดเท้าซ้ายนะครับ เล่นให้กับทีมชาติบราซิลเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนานะเป็นสโมสรที่ผมชอบนะบอกไว้ก่อนนะหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมคือติ่งบาซ่าชั้นยอดเลยนะครับผม Raphinha ร่างนี้ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบสไตล์นะอยากให้เป็น Prolific Winger หรือ Roaming Flank มากกว่าแต่ร่างนี้มาใน Hole Player นะครับ Raphinha ร่างนี้จะสามารถเล่นได้ตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็ปีกต่ำด้านซ้ายนะตำแหน่งที่แนะนำก็จะเป็นปีกต่ำด้านซ้ายนะจะได้ ใช้ skill สไตล์ hole player ให้เกิดประโยชน์นะแต่ถ้าเล่นริมเส้นจริงๆก็เล่นได้นะครับแต่ก็ต้อง ปรับแต่งโค้ชเล็กๆน้อยๆให้แบบว่าให้เกิดประโยชน์สำหรับ Raphinha ให้มากที่สุดนะครับผม มาดู overall หรือว่าค่าพลังด้านในของ Raphinha ร่างนี้กันก่อนเลยครับ Raphinha ร่างนี้นะครับมี overall 93 นะครับ boost แล้ว 98 นะอันนี้ boost เขียวด้วยนะมีพลังเกมรุก 90 นะครับ ball control 86 นะครับ dribbling 89 นะการไปกับบอล 87 นะครับ ส่งสั้น 76 ครับส่งยาว 82 จบสกอร์ 89 เลยนะลูกโค้ง 82 นะครับลูกตั้งเตะ 78 นะครับ มี speed อยู่ที่ 92 ครับ speed ต้น 93 kicking power 82 jump 69 ความแข็งแกร่ง 68 นะครับ balance 81 stamina 87 นะครับใช้ 2 เท้าได้ high เสียดายถ้า 2 เท้านี่โคตรแจ่ม skill ที่ได้มาของ Raphinha ร่างนี้นะ ไม่สามารถเพิ่ม skill ได้นะเพื่อนๆไม่สามารถเพิ่ม skill ได้นะ Player of the Week นะมี skill สับขาหลอกครับ double touch ครับ flip flap ครับ cut inside turn กับ dribbling shot ครับ skill จบสกอร์ท่ายากครับ skill ตอกส้นครับ skill first time shot นะครับ pinpoint crossing outside curler นะ skill ที่ผมว่าขาดขาดน่าจะเป็น one touch pass นะถ้าได้มานี่แจ่มนะครับแต่ว่าได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยครับสำหรับ Raphinha ร่างนี้ตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นก็คือมี 2ตำแหน่งนะก็คือปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะแต่ตำแหน่งที่เล่นบ่อยที่สุดก็จะเป็นตำแหน่งปีกขวานะเพราะว่าจะได้ตัดเข้าในยิงหักข้อเท้าซ้ายแบบถนัดถนัดหน่อยนะครับสำหรับ Raphinha ร่างนี้นะครับ หรือแบบปั่นเท้าซ้ายแบบมันๆหน่อย ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงเยอะทุกคนไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับทุกคนว่า Raphinha ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันได้เลย ครับผมมาส่องฟอร์ม Raphinha Player of the Week กันครับมาแล้วครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ยังไงขออนุญาตซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งฟาดแม่งแรงๆเข้าไปเลยครับโอ้โห อย่างแจ่มครับตอนผมรีวิวอยู่นี่ก็คือเกมมันอัปเดตใหม่แล้วนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาต รีวิว Raphinha นะเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรส่งท้ายปีนะครับส่งท้าย patch ปี ฟุตบอล 2024 นะ นี่ดูแม่งเก่งใช้ได้นะครับสำหรับ Raphinha ร่างนี้ใครเปิดได้ไปนี่คอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคนนี่มาดูไปอีกแล้วครับทุกคนไปอีกแล้วครับแล้วมันก็ส่งโอ้โหหลอดม่วง อย่างมันทุกคนคือแม่งตึงเกิน มันจะเกินไปเปล่าโอ้โห คือแบบมันผิวอ่ะคือตัวนี้ผมเล่นเข้ามือจัดนะ และอนาคตบอลลงดอด้วย <laughs> ไม่เกินไปขออนุญาตอวยนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับโอ้โห ตอนนี้นะผมว่าซีซั่นนี้ร่างเขาจะน่าจะมาในแบบรูปแบบหลายร่างแน่นอน ก็คือเขาโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะต้องคอยจับตาดูบ่อยๆครับว่า Raphinha ร่างนี้แบบ ฤดูกาลนี้จะขนาดไหนนะแต่มาที่โฟกัสที่ร่างนี้ผมว่า ผิวนะครับ ไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วก็มีความเร็วโอเคใช้ได้เลยครับข้อเสียอาจจะเป็นแบบความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ขาด skill one touch pass ที่ผมบอกไปนะมันจำเป็นอยู่นะสำหรับผมนะ นี่ดูครับสับหลอกมาครับแล้วก็งัดไม้เพื่อนครับ pinpoint นะโอ้โห เสียดายครับลูกนี้โหม่งไม่เข้าแล้วดูจังหวะการหาช่องครับดูมาครับยิง โคตรแจ่มครับทุกคน ตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครที่แบบว่า มีไว้ครอบครองนี่ก็ถือว่าแจ่มนะยิ่งเป็นสาวกบาร์เซโลนานี่ยิ่งจะชอบนะเพราะว่าถามว่ามาบ่อยไหมส่วนตัวผมว่าหลังๆนี่เริ่มมาบ่อยแล้ว โอ้โห แล้วโชว์ฟอร์มได้ดีนะแรกๆนี่คือผมบอกเลยว่าบราซิลเกแน่นอนแต่ว่าหลังๆมานี่คือบราซิลแบบ เริ่มทองแล้วร่างเริ่มทองแล้ว โอ้โห ชอบเลยครับแต่ก่อนนี่คือแบบ มันดีนะมันพิ้วมันอะไรนะแต่ข้อเสียคือการด้านทางด้านการจบสกอร์นะ รู้สึกว่าจบสกอร์ได้ไม่ค่อยดีนะตอนแรกๆนะที่แบบย้ายมาบาร์เซโลนานะครับ ก็ Player of the Week เหมือนกันนะแรกๆได้มาก็ขาดแค่จบสกอร์นะความพงความผิวนี่ เฮียแกมีครบหมดเลย นี่ดูชิ่งครับนี่ครับขนาดไม่มี one touch pass เห็นปะมันต้องจับบอลจังหวะหนึ่งก่อนมันค่อยจ่ายอ่ะถ้ามี one touch pass นี่มันคือแบบ1 2 1 2 1 2 1แบบชิวๆเลยนะครับนี่ไปอีกแล้วครับทุกคนดูความเร็วครับนี่หนีมาครับ นี่ครับหนีมาแล้วก็เอียงแล้วก็ปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยครับใส่สกอร์ดิครับเพื่อนๆอย่างแจ่มครับ Raphinha ร่างนี้บอกเลยเปรดี้ครับแทงมาโอ้โห แล้วมาถึง Raphinha ครับแล้วก็เอียงแล้วก็ปั่นครับเท้าซ้ายไว้ใจได้ครับ Raphinha ร่างนี้โคตรแจ่มครับแต่ถ้าเท้าขวานี่ก็จะแปลกๆหน่อยนะเห็นปะมันต้องมีการจังหวะจับบอลชะลอจังหวะหนึ่งนะก่อนค่อยจ่ายนะมันเลยทำให้เสียจังหวะการทำชิ่งนะ นี่ครับนี่ครับเบิ้ลครับเขาเรียกว่าเบิ้ลนะ จ่ายมาให้เพื่อนครับ แล้ว เบคเคนบาวเออร์เอ้ยไม่ใช่เบคเคนเบอร์แคมป์เราก็ จัดเลยครับใส่สกอร์ครับนี่ครับเอียงปั่นครับหน้ากรอบอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับใส่สกอร์แบบชิลๆเลยครับนี่ครับโอ้โห โคตรแจ่มครับ มาครับโอ้โหดูเพื่อนแทงมาครับแล้วรับบอลมาแล้วก็รับยิงครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Raphinha ร่างนี้นะครับเดี๋ยว ไปตัดเกรดกันนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับสำหรับ Raphinha ร่างนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Raphinha ร่างนี้ร่าง Player of the Week ร่าง God ที่แฮตทริกมานะครับลงไปทั้งหมด 6 เกมซัดไป 5 ประตูกับ2 แอสซิสต์นะผมว่าโอเคใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลนะครับเสียอย่างเดียวคือไม่มี one touch pass นะอาจจะจ่ายบอลจังหวะแรกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จังหวะจบสกอร์ก็ถือว่าแจ่มนะครับการเอาตัวรอดโอเคใช้ได้ข้อเสียอาจจะเป็นความบางแล้วก็ ผมรู้สึกว่าความบางส่วนสูงนะครับก็อาจจะทำให้เสียดายไปหน่อยแล้วก็ เสียดายคือไม่มี one touch pass จริงๆครับถ้ามี one touch pass นี่จะทำให้ผมเล่นได้เข้ามือมากขึ้นนะครับผม มีจังหวะกระชากลากหรือออกไปจ่ายให้เพื่อนหรือว่าตัดเข้าในยิงเป็นบางจังหวะนะแต่เสียดายคือมาในสไตล์ hole player อีกหนึ่งอย่างนะถ้าเป็นสไตล์ prolific winger หรือว่าทางด้าน roaming flank นี่จะชอบมากๆนะเพราะว่าจะได้เล่นริมเส้นแบบสบายใจนะพอเอามาเล่นแบบตำแหน่งอย่างเงี้ย hole player แบบบางจังหวะมันไม่ได้สอดไงเพราะว่ามัน off style ทุกคนมันเลยเสียดายนะมีการลงไปช่วยเกมลงเกมรับนะครับมีจังหวะการเข้ากับเพื่อนได้ดีนะสำหรับผมรู้สึกว่ามันวิ่งหาลายหรือว่าอะไรโอเคมากเลยนะสำหรับ Raphinha ร่างนี้ส่วนตัวเคยเล่น Raphinha ร่างม่วงอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเล่นหรือเปล่าผมรู้สึกว่าโอเคใช้ได้เลยนะคล้ายๆกันเลยนะแต่ผมรู้สึกว่าร่างนี้ก็ มันจะได้ทางด้านการ boost มาที่โอเคในระดับหนึ่งแล้วกันส่วนตัวผมก็ชอบนะครับร่างนี้ขอตัดเกรดอยู่ให้ที่ประมาณ 7.5 แล้วกันผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้สุดมากนะอยากให้ตันสัก101 102 บ้างในอนาคตนะถ้าตัน101 102นี่โคตรแจ่มแน่นอนสำหรับ Raphinha นะส่วนตัวโอเคใช้ได้เลยครับเพื่อนๆคนไหนเปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูว่าเล่นเข้ามือเหมือนผมหรือเปล่าหรือเล่นไม่เข้ามือลองคอมเมนต์กันมาดูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Raphinha ร่าง Player of the Week ร่างใหม่ล่าสัตว์ของเขานะครับ ก็หวังว่าในอนาคตเขาจะได้มาให้เรารีวิวอีกในร่างที่ตัน100หรือว่าตัน101 102อะไรเงี้ยก็มารอลุ้นกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อยากให้รีวิวตัวไหน อยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย หรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดขอโทษขออภัยด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทาง Facebook Instagram นะครับแล้วก็ IG แล้วก็ YouTube นะครับ ฝากติดตามด้วยนะ TikTok อะไรอย่างงี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ